สวัสดีครับ มาดูสูตรคำนวณงวดวันที่ 16 สิงหา ปี 67 นี่นะครับสูตร ที่ผมวางไว้เนี่ย มีสูตร 1 สูตร 2 สูตร 3 สูตร 3 2 ชุดนะครับ สูตร 3 แล้วก็สูตร 4 ก็จะได้แบบนี้ แล้วก็มาหาหลัก 10 แต่นี่ผมเขียนผิดกลายเป็นหลักร้อย อันนี้ผิดนะ เขียนผิด แต่นี่คือหลัก 10 หลัก 10 ก็จะได้ 5 4 3 แต่ผมเน้นมาที่ 3 ไม่รู้นะ ผมเน้นเป็นการส่วนตัว ผมชอบเป็นการส่วนตัว ผมชอบ 3 แล้วก็หลักหน่วยก็ 7 0 8 แต่ผมชอบ 0 นะงวดนี้ แล้วผมก็มาจับคู่ จับคู่ก็จะได้แบบนี้นะ ถ้าได้ 3 5 4 เนี่ย แต่ส่วนตัวผมชอบแถวนี้นะ ส่วนตัวผม แต่ถ้าใครชอบแถวไหนก็เลือกเลยนะครับ รัฐบาลไทย งวดประจำวันที่ 16 สิงหา 2 ตัวล่างนะ ผมคำนวณ 2 ตัวล่าง แต่ผมชอบแถวนี้ แต่ใครชอบแถวไหนก็จัดเลยครับ ให้ดูแค่เป็นแนวทางนะครับ คลิปที่ผ่านมาเข้านะ เดี๋ยวผมให้ดู เข้านะครับ แต่ผมจับผิด ผมจับให้ 94 74 เนี่ย อยู่แถวนี้เลยเนี่ย มันมาออกตัวเนี้ย แต่มันกลับ ผมจับหลักผิด เนี่ย ถ้าไปดูคลิปย้อนหลังผมได้นะ 2 งวดแล้วที่ผมทำอ่ะ ถูกตลอด แต่ผมผิด แต่ผมจับผิดแค่นั้นแหละ โอเคนะครับ สวัสดีครับ คลิปหน้ามาทำ 3 ตัวบน ให้ดูแค่เป็นแนวทางนะครับ เผื่อใครสนใจ จะได้หาซื้อรัฐบาลไทยทัน สวัสดีครับ